แต่ว่าวันนี้อย่างที่เราเกริ่นไปตอนช่วงต้นเนาะว่าเป็นวันที่หุ้นกลุ่มแบงก์ขึ้นเครื่องหมาย
อืม
X Dividend แล้วก็เป็นตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ หุ้นที่ทุกคนบอกว่าเอาล่ะ
อืม
ก็เป็นที่มาของการพยุงตลาดด้วยหุ้นกลุ่มแบงก์ก่อนหน้านี้เพราะเขาพยุงด้วย dividend
อืม
แต่พอ dividend ขึ้น XD ไปแล้ววันนี้ ราคาหุ้นลงบ้างไหม และจะเป็นจังหวะที่เราจะซื้อเพิ่มไหมพี่จุ๋ง
อืม ครับคือแบงก์ตอนเนี้ยใน
เนี่ย
market สำหรับคนที่เล่นเทรดพวกตลาดพันธบัตรเลยต่างๆเนี่ยเขาอิมเขามองตลาดไปอีกหนึ่งปีข้างหน้านะดอกเบี้ยลงขั้นต่ำคือห้าสิบตังค์ขั้นสูงคือ
บ้านเราบ้านเราใช่ไหม
ใช่
อืม
ขั้นต่ำคือห้าสิบตังค์หรือสองสลึงใช่ไหมห้าสิบบิปสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะหนึ่งร้อย
อืม
อืม
เปอร์เซ็นต์จำได้ที่เคยเคยบอกว่าถ้าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยมันลงจริงๆถ้าถ้าเศรษฐกิจมันแย่ลงได้ถึงหนึ่งหนึ่งบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยทำให้แบงก์เนี่ยใน pressure ถ้ามองในหนึ่งปีเนี่ยคุณจะโดนเรื่องนี้กดไปเรื่อยๆแต่ถ้ามองกลับกันนะสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะลืมพูดว่าเรื่องแบงก์แบงก์กำไรพอร์ตตราสารหนี้เนี่ยมโหฬารเลยในรอบนี้
อืม
อืม
เพราะคือเขามีสองขาใช่ไหมเรามองในขาที่เป็นปล่อยกู้โอ้ยดอกเบี้ยก่อนกู้ลดลงดอกเบี้ยเงินฝากลงช้ากว่ามา นิมของแบงก์เนี่ยมันจะแคบลงแต่จริงอ่ะแบงก์ก็รู้ position ว่าตัวเองเนี่ยมีจุดอ่อนตรงนี้เขาก็เลยเอาเงินส่วนที่เกินสภาพคล่องไปลงทุนในตลาดพันธบัตรซึ่งตลาดพันธบัตรเนี่ยมันจะ gain เมื่อดอกเบี้ยลดลงเพื่อสวน position นั้นจริงๆเนี่ยถึงบอกว่าดอกเบี้ยขึ้นลงในภาพใหญ่เนี่ยพี่ไม่ได้มองว่าเป็นผลทำให้
อืม
structure ของแบงก์เนี่ยเปลี่ยนในเชิงลบหรือบวกเพราะมันจะมีเกณฑ์ล้ออยู่ตรงนี้มาคานให้เองหัวใจสำคัญของแบงก์ก็คือเรื่องของการเติบโตของสินเชื่อหรือเศรษฐกิจเป็นหลักมากกว่าที่จะเป็นปลา
ค่ะ
run trend ซึ่งตอนนี้เราเชื่อว่ารัฐบาลใหม่เอ่ยการเลือกตั้งใหม่มันทำให้เศรษฐกิจไม่มีทางแย่กว่านี้แล้วแหละไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราเคยเจอกันเนี่ยมันคงต่ำสุดของประเทศไทยเพราะฉะนั้นในเทรนใหญ่เศรษฐกิจของโลกมันต้องเศรษฐกิจของประเทศไทยต้องโตแบงก์จะเป็นขาขึ้นแน่ๆแต่แค่ดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการ swing trade เพราะฉะนั้น XD รอบนี้ยังมองว่าเป็นจุดซื้อและถ้ามีการลดปันผลรอบหน้าอีกสลึงหนึ่งสองสลึงก็เป็นจุดซื้อเพิ่มอีก
อืม
อ่าคือจะบอกนี่ซื้อไว้ก่อนหนึ่งไม้ก็ได้ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามันเดินตัวเรื่องเรื่องกนงเรื่องไปก็ซื้ออีกหนึ่งไม้
ค่ะ
อืม
นะครับและถ้าปีหน้ามีอีกหนึ่งครั้งจะเป็นจุดซื้อไม้ที่สามที่ดีที่สุดในสำหรับ
ค่ะ
run trend ใหญ่ของแบงก์
แปลว่าพี่มองว่าณขณะนี้ราคาของกลุ่มแบงก์ยังเป็น valuation ที่ไม่ได้เกินกว่าตัวของเขาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่นะครับคนที่มีพอร์ตพอร์ตธนบัตรใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องยอมรับเป็นธนาคารใหญ่นะ บี บีแอล
อืม
K-Bank เอสซีบี
อืม
อืม
ที่คุมตลาดนี้อยู่ซึ่งจะมีเกณฑ์ของส่วนของดอกเบี้ยตรงนี้มา cover ให้ส่วนที่เป็นเช่าซื้อ Tisco เค เค พี อะไรพวกนี้เขาอาจจะได้ประโยชน์แต่ว่า in long term เขาอาจจะหนืดหนืดไม่หนืดหนืดกว่าแบงก์ใหญ่อาจจะได้เปรียบกว่าในเชิงนี้
ค่ะ บี บี แอล รอบที่แล้วที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงินที่แบบมีปัญหากับประชาชนอะไอ้เงินในในในบัญชีอะไรเงี้ยมันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลยเหรอพี่
อืม
มันกลับมาไม่ใช่เหรอ
มันก็
อืมกลับมา
เขาบอกว่าเป็น error นิดหน่อยต้องยอมรับนะทุกคนก็อาจจะมีพออิเล็กทรอนิกส์เรื่องมากขึ้นมันก็เป็นไปได้แต่ได้ว่าสุดท้ายเงินยังกลับเข้ามาที่เดิมได้เนี่ยพี่ว่าก็
แต่ความเชื่อมั่น
แล้วก็ no choice อะถ้าคือ
อืม
เราก็มีอยู่สี่แบงก์ใหญ่นะฮะถูกป่ะ
อืม
อย่าให้เงินหายก็พอซึ่งแบงก์เขาจะมี
ใช่
core banking ของเขานะเขาไม่ระเบียบ core banking แล้วก็ตัวต่างซึ่งสองอันเนี้ยมันจะชนกันเสมอคือแบงก์เนี่ยท่านไม่ต้องกังวลหรอกเงินหายเนี่ยมันไม่หายง่ายๆ นะถ้ายกจกยกยกอยากยกยกยกเว้นเรื่องมิจฉาชีพที่ท่านโอนไปเองนั่นแหละโดนเขาโอนอันนั้นหายจริง
อืม
แต่ถ้าไอ้เรื่องบัญชีเนี่ยเงินเข้าออกผิดปกตินะวันนี้มีเงินเข้ามาหนึ่งล้าน ท่านสบายใจได้เลยเดี๋ยวมันก็หายไป
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะให้ให้ระยะยาว
เออ รีบรีบรีบออกไปใช้
<laughs> แต่ถ้าท่านมิจฉาชีพท่านโอน
เอาไปใช้ไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้ด้วยนะ
ก็ไม่ได้ด้วยนะ
เออถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยท่านโอนออกไปมั่นใจได้เลยว่ามันไม่กลับมา
เออ เออ โอเค
อืม อันนี้ถือว่าเป็น
อ่ะ
เป็นจุดหนึ่งนะที่พี่จะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะซื้อกลุ่มแบงก์วันนี้ที่ขึ้นเครื่องหมาย XD เอ็น เห็นหุ้นแบงก์ลงไว้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอย่าง K-Bank บี บี แอล อย่างเงี้ย สองบาทที่เขาขึ้นเครื่องหมายไปนะคะ
ใช่
อืม
แต่ว่าวันนี้พี่จะบอกว่าก็มัน มันถูก balance ด้วยแบงก์ XD กับ Delta ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเรื่อง XD แล้วล่ะพี่
อืม
ตอนเนี้ยมีลุ้นมา มีลุ้นมาพรุ่งเนี้ย
หมายถึงลุ้นขึ้นหรือลุ้นลงนะ
ลุ้นขึ้นสิ
คือถ้ามันเบรกด้วยตัวมันเองอ่ะอย่างที่บอกตลาดเบรกอ่ะ หนึ่งสองแปดสามโดยไม่ใช่เดลต้าเป็น main นะมีตัวอื่นมาช่วยเช่นแบงก์ขึ้นหรือปตทขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
พี่ว่าไปไปต่อแต่ถ้าเกิด
อืม
ไม่ผ่านหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ย พักหมด
อืม
พักหมดยกแผงรอบนี้บอกได้เลยทุก sector พักหมด
ค่ะ
อืม
อืม
มันก็ต้องพึงพึงไว้ยังมี pattern เดิมที่เราเคยพูดไว้ขึ้นแรงเราก็ trim ออกบ้างแล้วกันนะลงแรงเราก็วนซื้อเพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบตรงนี้อืม
ขายอืม อืม อ่ะ งั้นต่อเนื่องกันเลยวันนี้ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด จุด บริหารจัดการความเสี่ยงกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่จุงมากค่
ค่ะ ขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะ
รับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ